อันนี้คือจอร์ด นี่น้องเต่าสามตัวเราเพิ่งไปซื้อมา นี่เจ้าของเต่า เจ้าของเต่าพาเต่ามาเดินเล่นนะ
มานั่งดีมามามา present ให้เพื่อนเพื่อนดูซิ
โอ้ดูเนี่ย
ว้ายตัวนี้ก็กินแล้วเอ้ย
นาวาจอร์ดเริ่มกินหญ้าแล้วว่ะ
เอ้ยจอด
เอ้ย
จอร์จคือตัวไหน
อืม
อ่ะนี่คือเจนนี่
ใช
จอ่ร์จ
จอร์ดกับเจนนี่ ดูเพื่อนๆดู
เดี๋ยวนี้งำใหญ่เลย
นี
เจน
เขาบอกว่า
่
นี่งำใหญ่
กินหญ้าจะได้ระบายดีไงยำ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 เลย
อืม อืม
ไม่ต้องไปหยิบให้ลูกเดี๋ยวเขากินเอง
อยากงอองอะ
อืม
เจ็บเจ็บอีก
อืมนะอยากลอง
อืม
อืม ปล่อยเต่ามาเดินเล่น โอ้ยุงเยอะจังเลย เต่ากินยุงไหม โอ้ดูเจนนี่ โอ้เจนนี่งำงำไหม ไปแล้วจอร์ดจอร์ดเริ่มกินละ จอร์ดเริ่มละ จอร์ดเริ่มละ ว้าว
อืม ว่าเขาจะเดินไปหากินเองนะเพื่อนเขาบอกว่าเป็นธรรมชาติของเขาเขาจะชอบอันไหนเขาก็ไปหยิบเองใช่ไหมลูก
อืม อืม
แต่อยากลองเอาผักบุ้งให้มันกิน
นี่กินแค่นี้ก็ได้ลูก
อืม ก็กินแค่นี้แหละ
ใช่
อันนี้เราลอง
มีผักบุ้งตรงนู้นไปดูซิ
ตอนนี้น้องต้องกินอาหารเม็ดก่อน
ไปดูผักบุ้งตรงนู้นซิ
น้องกินอาหารเม็ดก่อนช่วงนี้
กินอาหารเม็ดก่อนน้องน้องเพิ่งเกิดมายังไม่กี่วันเอง
อืม
อืม
เนี่ยเอาน้องเต่ามาเดินเล่นเพื่อนๆ พร้อมกับเจ้าของเต่า
โอ้เดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย
โอ้ระวังระวัง เดี๋ยวดูเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ผมงงว่าทำไมยุงมันไม่ตอมเต่าเพราะอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันน่าจะเหม็นเต่า
อืม
อืม เหม็นเต่า กินเต่า <laughs> อืม เนี่ย เดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยน้องเต่าเดินเล่นนะ
อืม ไปแล้วไปแล้วจอร์ดเดินหนีแล้ว
อืมไปแล้วจอร์จเดินไปหานาวาแล้ว
ว่าอยู่อยู่เกมโอนั้น
อืม
เรื่องเนี่ย
โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ ไม่ไหวไม่ไหว พาเด็กๆไปเดินเล่นนะดูเพื่อนๆ
ไปใหญ่แล้วเดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย
อืม อืม
เว้ยตัวนี้จะไปไหนนี่ดูสิจะไปไหนนี่เดินใหญ่เลย
ไปแล้วไปแล้วปล่อยเขาเดินเล่นก่อน
โอ้ยตัวนี้โอ้ฉันจะไปไหนดีเนาะ